สวัสดีครับ ได้เวลาเที่ยงแล้วมาทานข้าวด้วยกันครับทุกคน มาครับมาครับ วันนี้ผมมีเมนูอะไรมาดูกัน ว้าวอะไรครับนี่ ผัดกะเพราหมูสับนะครับ ใส่ใบมะกรูดด้วยนะครับ ดับกลิ่นนะครับ ดับกลิ่นคาวนะครับ หอมๆสมุนไพรนะครับ นี่เลยรสเด็ดเลยนะครับ แล้วก็มีไข่ดาวด้วยครับวันนี้ ไข่ดาวหนึ่งฟองนะครับ มาครับมาครับมาทานด้วยกันครับ ผลไม้แล้วก็มีส้ม ส้มนะครับ ส้มจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ หวานมากเลยนะครับ เด็ดเด็ด เด็ดเด็ดเลยนะครับ แล้วก็มีผักก็มีแตงกวานะครับมะเขือนะยังเหลืออยู่นะครับ ของหวานแล้วก็มีขนมปังนะครับ ทานให้อิ่มครับ มีอะไรก็ทานไปนะครับ กินไปทานไปให้ท้องอิ่มนะครับ แล้วเราก็มีแรงเราก็มาสู้งานกันต่อนะครับ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปนะครับ ทุกคนสู้ๆนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ครับ สู้ไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ